ดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีสิงห์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีแห่งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจที่จะนำแสงสว่างส่องมาให้ชาวราศีสิงห์ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง จะเป็นปีแห่งคบคนดีเป็นศรีแก่ตัวของชาวราศีสิงห์อย่างแท้จริง มกราคมยิ่งขยันยิ่งรวยทั้งจากค้าขายงานบริการหรือนายหน้าตัวแทน จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้เงินทองไหลมาแต่ก็ควรระวังเรื่องสุขภาพทั้งของตนเองและคนใกล้ตัว ที่อาจทำให้ต้องใช้จ่ายเงินมากตามกันไปด้วยเรื่องความรักอดทนอดกลั้นหากคนรักคู่ครองอารมณ์ปรวนแปร หงุดหงิดง่ายถึงจะทำให้รักราบรื่นส่วนคนโสดจากงานภารกิจที่กระทำอาจทำให้พบรักเจอเนื้อคู่ได้ กุมภาพันธ์เริ่มต้นเวลาที่จะได้รับลาภผลคำปรึกษาคำแนะนำที่ดีจากหุ้นส่วนคู่ครอง หรือจะได้พบเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจแล้วแต่สำหรับเจ้าของกิจการผู้บริหารอย่าประมาทพนักงานลูกน้อง อาจก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนได้ในเรื่องความรักอย่าละเลยเหินห่างและให้ความสำคัญกับคนรัก คู่ครองให้มากขึ้นแต่ระวังรักซ้อนซ่อนรักที่อาจเกิดขึ้นจากงานภารกิจที่กระทำก็อาจก่อให้เกิดเหตุภัยได้มีนาคมทุกขลาภที่อาจทำให้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับงานเงินที่จะได้จากภารกิจ ที่ควรพิจารณาให้รอบคอบหากจะรับทำเพราะอาจเจออุปสรรคปัญหาที่ยากจะทำให้สำเร็จได้และกลางเดือนไปแล้ว หว่านพืชเพื่อหวังผลกับการติดต่อสัมพันธ์ใดๆที่อาจเป็นฝ่ายเสียรู้เสียเปรียบในระยะแรก เรื่องความรักคนโสดอาจได้พบรักเจอคนที่คิดว่าใช่แต่ควรตรวจสอบให้นานๆเพราะอาจเจอแค่สวยแต่รูปจูบไม่หอมเมษายนเป็นระยะเก็บเกี่ยวผลสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไปแล้วทั้งลาภผลประโยชน์ที่จะหลั่งไหลเข้ามา หรืออาจได้รับส่วนแบ่งจากกองมรดกอีกด้วยแต่ยังอยู่ในระยะที่ควรระวังเงินทองไม่เข้าใครออกใคร โดยเฉพาะกับลูกจ้างพนักงานที่อาจก่อเหตุภัยด้วยในเรื่องความรักตอบสนองความต้องการตามความฝัน จินตนาการของคนรักคู่ครองให้มากที่สุดถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้รักราบรื่นและโรแมนติกมากขึ้น พฤษภาคมงานสร้างเงินที่จะทำให้เกิดลาภผลขึ้นมาโดยเฉพาะธุรกิจงานที่ติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ หรือการศึกษาจะอยู่ในระยะก้าวกระโดดหรือจะติดต่อขอสินเชื่อขยายวงเงินกู้ก็จะมีโอกาสง่ายขึ้น ในเรื่องความรักเติมความหวานโรแมนติกให้มากขึ้นโดยเฉพาะหากอยู่ด้วยกันด้วยคำว่าหน้าที่รับผิดชอบ ก็ควรระวังอาจเป็นสัมพันธ์รักชื่อชาจนจืดจางได้คนโสดอาจได้พบรักเจอเนื้อคู่ที่อาจสูงวัยกว่ามาก มิถุนายนงานก็ยังทำเงินอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจากการพูดเขียนคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้ทั้งนั้น แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะขัดแย้งในเรื่องความเชื่อศรัทธากับผู้อื่น เพราะอาจนำไปขยายความจนเสียชื่อเสียงได้หรือหากจะเดินทางไกลก็ควรระวังเหตุภัยจากของมีคมจากความร้อน พายุรุนแรงไว้ด้วยในเรื่องความรักหากสัมพันธ์รักที่ถึงปลายทางหากจะฟ้องร้องมีคดีความ ก็อาจทำให้เสียชื่อได้กรกฎาคมโอกาสหารายได้ยังอยู่ในเกณฑ์ดีแต่หากจะหาความสุขจากการใช้เงิน ก็ควรระวังเพราะอาจก่อโทษทุกข์กันไปอีกนานทั้งจากหนี้สินรุงรังเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือถูกฟ้องร้องมีคดีความในเรื่องงานระวังการทำงานด้วยปากอย่างไม่เห็นกับหน้าใครก็อาจก่อศัตรู ที่จะเป็นเหตุภัยได้เรื่องความรักมิตรสหายอาจเป็นสื่อทำให้ได้พบรักที่หากเขาเธอคนนั้นสูงวัยกว่า เป็นชาวต่างชาติก็ใช่เลยสิงหาคมชัดเจนตรงไปตรงมาไม่ซ่อนเร้นแอบแฝงก็จะทำให้ได้รับความเชื่อใจจนเกิดลาภ ผลประโยชน์ในการติดต่อสัมพันธ์ใดๆได้ง่ายขึ้นหากเป็นเรื่องความรัก ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้รักราบรื่นคนโสดก็จะได้สมหวังกับรักที่รอคอยแต่ถ้าเป็นเรื่องงาน จนถึงเดือนตุลาคมก็ควรระวังอารมณ์บ้างานกล้านักมักบิ่นก็อาจทำให้ผู้อื่นเกลียดชังไม่ชอบหน้า โดยเฉพาะที่เป็นพนักงานลูกจ้างอันตรายกันยายนเสน่ห์ที่มากล้นจากดาวศุกร์จะทำให้การติดต่อ สัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะได้ผลดังที่หวังทั้งเรื่องงานและความรักและด้วยลมปากหวานหูไม่รู้หาย จนถึงเดือนตุลาคมก็อาจทำให้หารายได้อย่างต่อเนื่องแต่ก็ควรระวังอารมณ์เผลอเมื่อถูกคนยกยอปอปั้น ก็อาจทำให้ใช้จ่ายเงินสิ้นเปลืองที่หากเผลอก็อาจก่อหนี้สินผูกพันระยะยาวด้วย ตุลาคมเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักโดยเฉพาะจากเพื่อนบ้านเคียงเรือนหรือญาติสนิทมิตรสหาย ที่อยากจะยกระดับความสัมพันธ์มาเป็นคู่ใจแต่ก็ควรยั้งใจให้มากๆก่อนจะสานสัมพันธ์ เพราะอาจมีอารมณ์รักง่ายหน่ายเร็วได้อย่างง่ายๆในเรื่องงานธุรกิจขายฝันศิลปะความงดงาม หรือท่องเที่ยวที่ทำเป็นโครงการระยะสั้นๆจะอยู่ในระยะเจริญรุ่งเรืองให้ลาภผลมากกว่าระยะยาว พฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนธันวาคมบ้านที่ดินสิ่งปลูกสร้างอาจทำให้มั่งคั่งมหาศาลทั้งซื้อขาย หรือเป็นนายหน้าก็ตามแต่หากคิดจะเก็งกำไรเสี่ยงโชคก็ควรตรวจสอบให้ดีๆ เพราะมีเกณฑ์สูงว่าจะทำให้ขาดทุนมากกว่าสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีนายจ้างเป็นชาวต่างชาติก็อย่าประมาท เพราะอาจโดนถูกกดดันจนทำงานต่อไม่ได้ในเรื่องความรักรักโรแมนติกที่เพิ่งพบเจอก็อาจทำให้ชีวิตเปลี่ยน ที่ควรยั้งใจมีสติคิดให้นานๆก่อนจะตัดสินใจ ธันวาคมเริงรื่นชื่นใจ รักรื่นรมหากมีเพศสัมพันธ์กันก็อาจทำให้ได้บุตรธิดาคนโสดทั้งจากเดินทางหรือใช้สื่อออนไลน์ ก็อาจทำให้เจอรักที่ทำให้คลั่งไคล้กุ๊กกิ๊กเล่นได้แต่หากคิดรักจริงหวังแต่งก็ตรวจสอบให้ดีๆเพราะอาจจะเป็นรักซ้อนซ่อนรักในเรื่องงานงานส่วนตัวกิจการครอบครัว อยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาแต่ลูกจ้างพนักงานหากเจอนายจ้างปากหวานบอกว่าจะให้โน่นนี่ ก็อย่าเพิ่งเคลิ้มเพราะอาจเจอปากหวานก้นเปรี้ยวอัญมณีสีที่เสริมดวงชะตาพลอยสีส้มทองสีส้ม อัญมณีสีที่เป็นอริมรณะนิลสีดำสีเขียวแก่พลอยสีแดงจัดสีแดง วันที่ดีที่สุดในสัปดาห์วันอาทิตย์เลขที่ต้องชะตาสาม ห้า เก้า มิตรหรือคู่ครองที่ต้องชะตาราศีเมษราศีเมถุนราศีตุลราศีธนู